สวัสดีค่ะเด็กๆจ๋าแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้มาทดลองวิทยาศาสตร์นะเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยของโรงเรียนอนุบาลพัตรีรมยานะคะ โดยมีคุณครูแม่วันและก็คุณครู
แม่ก้อยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ
อ่า เหมือนเดิมค่ะอ่าต่อไป
แม่วันจ๋าวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
อ๋อ
เราจะเฉลยชื่อได้หรือยังคะหรือว่ายังไม่เฉลย
ยังยังไม่เฉลยเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรนะ
งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาเฉลยชื่อ ของเอ่อ
การทดลอง
การทดลองของเรานะคะ เราอุบไว้ก่อนเนาะเราบอกสุดท้ายแม่วันเนาะ
จ้า
อุปกรณ์นะคะ อย่างแรกเลยค่ะแม่วันจ๋าคือ
อะไรเอ่ย
เช่น เทียนไขค่ะอุ้ย
เด็กๆรู้จักเปล่า
เทียนไขเขาเอามาไหว้พระหรือเปล่านะคะแม่วันค่ะเวลาจุด วันพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เวลาเราจะไหว้พระนะเราก็ต้องจุดธูปจุดเทียนนะคะ เพื่อไหว้พระ
ใช่แล้วค่ะ แต่วันนี้เราเอามาทดลอง
แต่
เอ๊ะ จะทำยังไงแม่วันจ๋า
อ้าวเดี๋ยวเราก็มาดูกันซิว่าเราจะเอาเทียนมาทำอะไรกันดีเนาะเราไม่ได้ไหว้พระนะเนี่ยวันเนี้ย
ได้เลยค่ะแม่วัน จ้า
เอาดูสิ
อุปกรณ์ต่อไปคืออะไรคะแม่วันขา ฮึบ
อุ้ยมีสีสันสวยด้วยสีอะไรลูก
อันนี้ก็คือน้ำเปล่าๆนี่แหละค่ะแม่วันขาน้ำนะคะ แต่ว่าแม่ก้อยใส่สีเข้าไปนะคะ คือสีผสมอาหาร เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ย เวลาทดลองเนี่ยจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ เป็นน้ำเปล่าๆผสมสีนะคะ
อัน อันนี้อันตรายไหมคะแม่ก้อย
อันนี้ไม่อันตรายค่ะ สีผสมอาหารก็คือที่เรารับประทานทั่วไปแต่อย่าใส่เยอะนะคะ เอาสีตามที่เด็กชอบเลยตามทางบ้านนะคะ ที่เตรียมอุปกรณ์นะ
แล้วทำไมต้องใส่สีด้วยล่ะคะ
เพื่อมองเห็นเอ่อเวลาทดลองมองเห็นได้ชัดค่ะ
อ๋อถ้าน้ำเป็นสีขาวเราจะมอง ไม่ค่อยเห็น
เห็นแต่ว่าไม่ค่อยเห็นไม่ค่อย
ไม่ชัดเจน
แยกแยะไม่ออกเลยอะค่ะ แยกไม่ออกเลยนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ
ใช่ ค่ะเพื่อที่จะให้เห็นนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเทรน อันนี้คือ
เอ๊ะ
แก้วน้ำนะคะ ใสๆเลยเพื่อที่เราจะมาทำในการทดลองในรอบนี้นะคะ แก้วน้ำที่บ้านของทุกคนก็มีเนาะ เตรียมไว้เลยนะคะ ต่อไป ปิ้ง อันนี้คือจานกระเบื้องนะคะ ที่จะมาใช้ในการทดลองในครั้งนี้นะคะ จานของเด็กเตรียมมาเลย
ขั้นตอน
สุดท้ายคือ ไฟแช็กนะคะ ผู้ปกครองจ๋าช่วย เด็กๆด้วยนะจ๊ะ เด็กๆอย่าทำอย่าใช้คนเดียว ใช้อุปกรณ์นี้คนเดียวได้ไหมคะแม่วันคะ
อันนี้
ไฟแช็ก
เด็กๆเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรลูก
จ้ะ อันตรายค่ะ มันเป็นไฟค่ะ
อ่า มันเป็นไฟที่อันตราย ถ้าเด็กๆมาจุดเล่น หรือ ทำไมคะ
แอบไปเล่นคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
เผลอ จากคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ เด็กๆเอาไปจุดทำให้เกิดไฟทำไมลูก
ก็จะลุกไหม้ได้ เกิดการลุกไหม้หรือว่าทำ
ให้ไฟไหม้บ้านได้นะคะ
จะทำเกิดให้บาดเจ็บได้นะคะ
อ่า ทำให้เราไม่มีที่อยู่อาศัยเลยนะคะอันตราย
อุปกรณ์เราครบทุกอย่างแล้วค่ะแม่วันจ๋า
อ่า ขั้นตอนการทำ
อุ้ย เรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ
ที่หนึ่ง แอน แอน แอ
ชึง
น
ชึง
เราก็เริ่มเอาอะไรนะ เทียนไข นะคะ แล้วก็จุดอะไรลูก จุดไฟ
ไฟอะไรคะ
ที่เทียนไข
อาจุดตรงนี้ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะจุดเทียนไขนะคะ เราจะต้องทำไมคะ เอาเทียนไขให้ตั้งอยู่บนจานนี้ก่อนนะคะ อ่า เตรียมตัวนะคะ
ดูนะคะ
อ่า เอาไฟลนไปตรงก้นเทียนนะคะ เพื่อให้เทียนละลายนะคะ
นี่ตั้งไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ ติดลงไปที่จานนะคะ เพื่อไม่ให้เทียนทำไมคะ เพื่อไม่ให้เทียนล้มนะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็เอา
เต้งเอาน้ำค่ะน้ำสีที่เราเตรียมไว้นะคะ
เอา
เทลงไปใส่ในภาชนะของเราเลย ก็คือจานของเรานั่นเอง แล้วก็เทแล้วนะ เด็กๆจะเทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเยอะๆเลยแม่ก็เทลงไปเลย
อ่าแม่ก้อยค่อยๆเทลงไปนะ เห็นไหมสีสันจะทำไมลูก
โอ
จะเห็นชัด
้มีสีมีสี มีสี มีสี
อ่า เป็นสีส้มนะ เวลาเราทดลองเนี่ย เราสามารถมองเห็น สีได้ชัดเจนนะคะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแม่ก็จะจุดเทียนนะคะ เราดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าแม่ก็จุดไปที่เทียนแล้วนะ
อ่า เด็กๆดูให้ดีนะคะ
เอ๊ะแม่ก็จุดเทียนทำไมนะ เด็กๆดูนะ ตั้งใจดูดีๆนะคะ เป้ง แม่ก็มีแก้วค่ะ อยู่นะ แม่ก็จะเอาแก้วเนี่ยครอบลงไปที่เทียนนะคะ
เดี๋ยว
เด็กๆดูให้ดีนะ
ก่อนจะครอบเด็กๆดูนะคะว่าในจานมีอะไรลูก อ่า มีสีน้ำที่แม่ก้อยทำไมคะ เทใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ก้อยจะค่อยๆเอาแก้วทำไมคะ ครอบเทียนที่เราจุดลงไปนะคะ แล้วดูสิ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ลมแรงนะคะ พอจุดเทียนไปไฟมันก็จะทำไมลูก ไฟมันก็จะดับ เพราะว่าลมทำไมคะ โอ้โห โรงเรียนเราอากาศบริสุทธิ์เห็นไหม ลมพัดเย็นสบายเลย นะพอจุดเทียนไปทีไรเป็นไงลูก เทียนก็จะ ดับนะ สาเหตุที่ดับเพราะว่าลมทำไมคะ ลมพัดเข้ามาค่ะ เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ อ้าวเด็กๆคอยดูนะ
อ่าไหม แล้วก็จะครอบแล้วนะคะ นี่ตั้งใจดูนะหนึ่งสอง
อ่า
สาม
เห็นไหม
เรามานับกันดีกว่าค่ะ
อ่านับ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอุ้ยเด็กๆเห็นอะไรไหมคะเด็กเริ่มเห็นอะไรไหมลูก เห็นอะไรในจานไหมเอ่ยโอ้
เอ๊ะแม่ก้อย
อุ้ยเทียนมันดับไปแล้วค่ะแม่วันขา
น้ำในจานมันหายไปไหนเนี่ย
อุ้ย
น้ำไปอยู่ที่
เข้าไปในแก้วแล้วค่ะ
เอ๊ะทำไมมันเข้าไปอยู่ในแก้วได้อะเพราะอะไรเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยดูสิ
มันเกิดอะไรขึ้นคะแม่วันขา
เห็นไหม อุ้ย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 
ทำไมน้ำมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้หมดเลยอะ
เห็นไหมทำไมน้ำที่อยู่ในจานเนี่ยมันค่อยๆขึ้นไปอยู่ในแก้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาเทียนไขที่มันทำไมลูก
เพราะว่าอะไรคะแม่วันคะ
มันดับ มันมีอะไรนะก๊าซอะไรนะ
อุ้ย
มันมีก๊าซออกซิเจนนะ
ทำไมมันเข้าไปได้อะ
ภายในแก้วเข้าไปอยู่ในแก้ว แล้วก็ไฟมันก็ทำไมคะ ดับก็ทำให้ทำไมคะ มันดูดน้ำจากสีที่แม่ก้อยเทอยู่ในจานเนี่ย
จากภาชนะเนี่ยลูก
อ่าจากภาชนะเนี่ยขึ้นเข้าไปอยู่ในแก้วแทนที่
เห็นไหมคะน้ำเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยมันดูดเข้ามาได้หมดเลยอ่ะ
อืม
ให้เด็กทางบ้านเป็นดูดแม่ก้อยไหม
เอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่า
เป็นเหมือนกันไหมคะเด็กๆทำดูนะ
เขาเรียกว่าการทดลองอะไรแม่ก้อย
เฉลยเลยไหมคะแม่วันขา
เอาเฉลยเลยค่ะ เอาช่วยเด็กๆดูสิ
ว้าว
ดูสิ ดูสิ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆ
นี
นี่
่
เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมลูก
นี่น้ำมันจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ
อ่า น้ำเข้าไปอยู่แล้ว เพราะข้างในมันมีก๊าซอะไรลูก
โอ้โห
ก๊าซออกซิเจนดูดเข้าไปนะ ทำให้น้ำตรงนี้แทนที่เข้าไปอยู่ในแก้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ก้อย การทดลองอะไรลูก
โอ้โห เขาเรียกว่าแม่ก็ตั้งชื่อว่าอย่างนี้แม่วันจ๋า มีเทียนแล้วก็มีน้ำใช่ไหมก็เรียกว่าเทียนดูดน้ำ
ใช่ โอ้โห สวยจังเลย เก่งจังเลย
เย
เด็กๆชอบไหมคะ
้
อ่าถ้าเด็ก
ชอบมากใช่ไหมคะ
ถ้าเด็กๆชอบนะคะ เด็กๆก็ไป
เด็กๆต้องทดลองทำ
ทดลองทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีอะไรลูก
มีแช่ง มีอะไรคะ
มีอะไรคะ มีไฟแช็กซึ่งเป็น
ไฟแช็ก อันตรายต่อเด็กๆนะคะ
อ่า เด็กๆเล่นไม่ได้นะคะ อันนี้การทดลองวันนี้ ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ไว้สัปดาห์หน้า เราจะมีการทดลองใหม่นะคะ ให้เด็กๆเตรียมลูกโป่งกับเข็ม นะ เตรียมไว้เลยนะคะ
เตรียมไว้เลยนะคะเราจะมาทำอะไรเรารอลุ้นกัน
แล้วเดี๋ยวสัป สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันว่าเราจะเอาลูกโป่งกับเข็มไปทำอะไรกันนะคะ
อยากรู้แล้วว่าแม่วันทำสัปดาห์นี้ได้ไหมวันนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราจำกัดนะคะเดี๋ยวเอาไว้ให้คนอื่นเขาทดลองบ้าง
ใช่ ค่ะ
อ้าวไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ
อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์นะคะ
จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ